สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้จะพาไปหลามมะขามกั๋นนะจ๊ะ เฮาเริ่มต้นด้วยก๋านแกะมะขามก่อนเนาะ อันนี้เป๋นมะขามพื้นเมืองนะจ๊ะ รสชาติจะมีหวานแล้วก็ติดเปรี้ยวหน่อยนึ่งเนาะ เฮาจะแกะเม็ดออกบางส่วน แล้วก็บางส่วนก็เอาตึงเม็ดจะอี้เลยนะเจ้า เพื่อเท็กเจอร์ในก๋านกิ๋นเนาะ จะได้มีเม็ดตวย แล้วก็ใส่น้ำอ้อยนะเจ้า วันนี้ใจ๊น้ำอ้อยไปสามก้อน พร้อมกระบอกไม้ไผ่นึ่งกระบอกจ้ะ อันดับแรกก็ก่อไฟแล้วเสร็จก็เอากระบอกไม้ไผ่มาเติมน้ำไปหน้อยนึ่งก่อนนะเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่มะขามลงไป เฮาก็ทยอยใส่เอานะจ๊ะ เดี๋ยวถ้ามะขามนิ่มแล้ว ยุบลงไปแล้ว เฮาก็ก่อยเติมทีหลังแหมเนาะ เอาใส่มะขามลงไปก่อน เป๋นก๋านทำมะขามกวนแบบโบราณนะเจ้า ก็คือใจ๊กระบอกไม้ไผ่ในก๋านทำหื้อมะขามสุก ถ้าสมัยนี้เปิ้นก็เอาไปกวนในหม้อ เอาไปตั้งไฟเอานะเจ้า ถ้าเป๋นแบบดั้งเดิมก็คือเอาใส่กระบอกไม้ไผ่เนาะ แล้วก็เอาไปหลาม อันเนี้ยมัน คือมันก็ได้เป๋นมะขามกวนเหมือนกั๋นนี่แหละจ้ะ แต่ว่ารสชาติและก็อรรถรสในก๋านกิ๋นมันจะต่างกั๋นเนาะ อันนี้ก็จะมีความหอม แบบดั้งเดิมของก๋านเป๋นหลามมะขามแต๊ๆ เลยเจ้า เฮาจะใส่กาบมะขามกับน้ำเปล่าลงไปก่อนนะ เฮาเติมน้ำเปล่าต๋อนครั้งแรกเนาะ แล้วก็ยัดมะขามลงไป พอได้ตี้แล้ว เฮาก็เติมน้ำเปล่าแหมหน้อยนึ่ง เสร็จแล้วเฮาก็จะเอากระบอกไปตั้งไฟนะเจ้า ตั๋วนี้จะเป๋นสังกะสีเก่านะจ๊ะ ลุงเปิ้นก็เอามาล้อมไว้เนาะ มัดไว้ แล้วเฮาจะเอากระบอกไม้ไผ่เนี่ยยัดลงไป เพื่อตี้จะหื้อสังกะสีตั๋วเนี่ยเป๋นฉนวนกั๋นความร้อน บ่หื้อไฟมันฮ้อนเกินไป เพราะมันอาจจะทำหื้อกระบอกไม้ไผ่เฮาไหม้ได้นะเจ้า เฮาก็ยัดลงไปเลยเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็จะเอาแอนไฟไว้นะเจ้า หมั่นผ่อเอานะ ถ้าเปิ้นเริ่มนิ่มแล้ว เฮาก็จะได้เติมมะขามตี้เหลือลงไปได้นะจ๊ะ ช่วงเวลาตี้รอนี่เฮาก็จะมาหั่นน้ำอ้อยไว้ก่อนนะ เฮาก็มาซอยน้ำอ้อย ฝานน้ำอ้อยอะจ๊ะ หื้อน้ำอ้อยมันย่อยๆ เนาะ เวลาเฮาไปใส่ในกระบอกอะ เปิ้นก็จะได้ละลายง่ายนะเจ้า คือมะขามเนี่ยมีความหวานอยู่ละ เฮาก็เลยบ่ต้องใจ๊น้ำอ้อยหลาย เอารสชาติตี้เฮาชอบเลยเจ้า มะขามเนี่ยเป๋นมะขามหวานปื้นบ้านนะเจ้า รสชาติก็จะมีติดเปรี้ยวหน้อยนึ่ง เป๋นเอกลักษณ์เลยจ้ะ ฝักบ่ใหญ่แต่ว่ากิ๋นอร่อยเจ้า ถ้าเป๋นสีทองสีชมพูเนี่ย เปิ้นก็จะมีรสชาติหวานไปเลย พอเฮาฝานน้ำอ้อยเสร็จแล้ว เฮาก็พักไว้ก่อนนะ แล้วก็กลับไปดูกระบอก ลองเอาไม้แทงดูนะเจ้า ภาษาเหนือเปิ้นฮ้องว่าไม้สวก เฮาลองเอาไม้สวกผ่อเนาะ ว่ามันเริ่มนิ่มหรือยัง ตังลุ่มขยับลงไปหรือยังอะเจ้า เฮาจะได้เติมมะขามตี้เหลือลงไปได้ เริ่มลดลงไปแล้ว เฮาก็เอามะขามตี้เหลืออยู่เติมลงไปนะเจ้า สลับกั๋นเลยเนาะ ระหว่างมะขามตี้แกะเม็ดแล้วกับมะขามตี้ยังบ่ได้แกะเม็ดเตื้อ แล้วก็เอาไม้สวกลงไปนะเจ้า เอาไม้แทงลงไปเนาะเจ้า แล้วก็ตั้งไฟละไว้ เฮาก็หมั่นมาขยับไม้นี่นะจ๊ะ เพื่อตี้จะได้กลับหื้อทั่วกั๋นเนาะเจ้า ก้นกระบอกมันอาจจะนิ่ม แต่ตังปากนี่ก็ยังแข็งอยู่นะเจ้า ไม้นี่ถ้าเป๋นก๋านทำกับข้าวก็เหมือนกับทัพพีนะเจ้า อันนี้คือรสชาติดั้งเดิม ตั้งแต่สมัยเป๋นละอ่อนน้อยเนาะ คนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตายายเปิ้นก็จะเยียะหื้อกิ๋นประมาณนี้นะจ๊ะ แต่สมัยนี้เปิ้นจะเอาใส่หม้อแล้วเนาะเจ้า สะดวกสบายแล้วมันก็ไปหาไม้ยากตวยนะเจ้า เริ่ม ถ้านิ่มแล้วนะจะมีกลิ่นหอมนะเจ้า หอมมะขามเนาะ พอเปิ้นเริ่มนิ่มแล้วเฮาก็เติมน้ำอ้อยตี้เฮาฝานไว้ลงไปเลย ทยอยใส่ไปนะเจ้า ใส่แล้วก็เอากะไม้สวกลงไปตวยเนาะ
ของคุณเอาไปเก็บป่ะ เดี๋ยวพี่กันร้องเอาน่ะนะ ไป เอาไปเก็บไป เดี๋ยวกินหมูปิ้งด้วยกันไป
ใส่น้ำอ้อยไปหื้อหมดตึงสามก้อนเลยนะเจ้า พอใส่น้ำอ้อยเสร็จแล้ว เฮาก็เอาไม้สวกไปลงไปเนาะ เพื่อตี้จะหื้อน้ำอ้อยกับมะขามเนี่ยเข้ากั๋นดีนะจ๊ะ หื้อตั๋วน้ำอ้อยนี่ละลายนะเจ้า ตังหน้าเปิ้นจะแข็งหน้อยเนาะเจ้า ตังก้นนี่แหลวละ มันก็เลยจะกนยากหน้อยนึ่งเจ้า ไม้สวกก็จะขยับยากหน้อยนึ่งนะจ๊ะ ต้องใจ๋เย็นๆ นะ ถ้าเยียะแฮงอะ เดี๋ยวมันจะล้นออกจากปากบอกหมดเลยเจ้า ถ้าเหนียวแก่เฮาก็เติมน้ำไปได้นะจ๊ะ เติมน้ำไปหน้อยนึ่งเนาะ ถ้ากนเข้ากั๋นแล้วเฮาก็มาเติมเกลือจ้ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะเจ้า รสชาตินี่ก็แล้วแต่เฮาชอบเลยเนาะ เพิ่มรสได้ ส่วนผสมวันนี้ก็จะมีมะขามหวาน น้ำอ้อย เกลือ น้ำเปล่า แล้วก็กะทินะจ๊ะ เฮาก็เอาไม้สวกๆ ไปกนหื้อเปิ้นเข้ากั๋นนะเจ้า เครื่องเริ่มแน่นนะจ๊ะ เริ่มจะล้นกระบอกแล้วเจ้า พอเข้ากั๋นแล้วนิ่มแล้ว เฮาก็มาเติมกะทินะเจ้า วันนี้ใจ๊กะทิก่องน้อยนึ่งก่องนะจ๊ะ รสชาติเนี่ยบ่มีอัตราส่วนตี้ต๋ายตั๋วเนาะ แล้วแต่ความพึงพอใจ๋ความชอบของคนกิ๋นเลย ถ้าบ่หวานเตื้อ เฮาก็ใส่น้ำอ้อยเพิ่มแหม ถ้าต้องก๋านตัดเกลือแหมหน้อย เฮาก็ใส่เกลือได้แหมนะเจ้า หรือว่าถ้าดั้งเดิมแต๊ๆ เนี่ยจะบ่ใส่กะทิเลยก็ได้จ้ะ ก็จะเป๋นรสดั้งเดิมของมะขามผสมกับน้ำอ้อยเลยเนาะ แต่อันนี้เฮาใส่กะทิไปตวยนะเจ้า แต่ใส่แค่กะทิก่องน้อยนึ่งก่องเนาะ เพื่อความนัวความมันนะจ๊ะ เสร็จแล้วเฮาก็กน เอาไม้สวกเนาะ หื้อกะทิเข้ากับมะขามตังในกระบอกนะเจ้า อรรถรสของก๋านหลามมะขามก็คือก๋านซวกไม้นี่แหละเจ้า และกลิ่นหอมตี้ได้มาจากกระบอกนะคะ บางคนก็บอกว่าฮ้อนก็ฮ้อน เอาใส่หม้อสะดวกกว่านะเจ้า แม่นนะ สะดวกกว่าแต๊แม่นเนาะ แต่ว่ารสสัมผัสมันต่างกั๋นนะเจ้า เฮาก็เอาไม้ซวกไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ กวนไปเรื่อยๆ เนาะ พอได้ตี้แล้วเดี๋ยวเฮาจะมาลองทดสอบรสชาติกั๋นนะ เนี่ย ลองชิมดูเนาะจ้า ว่าเฮาชอบรสชาตินี้หรือยัง โอเคแล้วนะ รสชาติได้แล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาซวกเรื่อยๆ เนาะ หื้อเปิ้นเข้ากั๋นดีๆ ก่อนนะ ก้อยเอาออกนะเจ้า ถ้าเป๋นหน้าหนาวนี่จะเหมาะกว่านี้นะจ๊ะ อันนี้อากาศเริ่มฮ้อนแล้วเนาะ อยู่ใก้เต๋าไฟนี่เหงื่อแตกเหงื่อแตน เฮาก็กวนไปเรื่อยๆ นะเจ้า จ๋นได้ระดับง่วนตี้เฮาพอใจ๋แล้ว ความเหนียว ความข้นต๋ามระดับตี้เฮาชอบละ กลิ่นเริ่มหอมแล้วจ้ะ กลิ่นหอม หอมกลิ่นมะขาม หอมกลิ่นกะทิ แล้วก็หอมกลิ่นไม้ เนี่ย เสียบเข้าไปก็จะล้นออกมาแล้วนะจ๊ะ เต็มบอกหมากเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะเจ้า นี่นะ เหมาะขนาด อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สุกละ ปอละเนาะ ได้เหนียวได้ง่วนต๋ามระดับตี้เฮาพอใจ๋แล้ว เฮาก็ยกออกจากเต๋าแล้วก็จะมาถอดสังกะสีตี้หุ้มตั๋วนี้ออกนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ขนาดเฮาหุ้มสังกะสีแล้วนะ กระบอกยังเกือบจะไหม้เลยเจ้า น่าจะเป๋นฝั่งตี้โดนไฟเยอะเกินไปอะจ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็จะมาเทใส่ชามเนาะ อันนี้คือพร้อมตี้จะกิ๋นแล้วนะ ถ้าหายฮ้อนแล้วเฮาก็แบ่งใส่ถุงหรือแบ่งใส่กระป๋องก็ได้เจ้า เฮาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ก๋านเอาออกจากกระบอกนี่ก็ถือเป๋นเทคนิคอย่างนึ่งเหมือนกั๋นนะจ๊ะ <laughs> เอาออกค่อนข้างยาก เนี่ย แต่ถ้าได้ออกมาแล้วก็ออกมาพร้อมกั๋นเลย นี่ อันตี้สีออกจะแล่ๆ นี่ก็คือเปิ้นติดกระบอกตรงตี้มันแห้มนั่นนะเจ้า กระบอกเกือบจะไหม้แล้วนะ ถ้าไหม้ทะลุนี่ตรงนี้ก็จะเป๋นได้เอาขว้าง แต่นั่นนะ มันก็จะขมเนาะ แต่มันยังมีก้นกระบอก เดี๋ยวเฮาจะมาผ่ากระบอกหื้อดูนะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาจะผ่าโขบกระบอกไม้ไผ่นี่เนาะ เพราะว่าตังก้นมันยังบ่หลุดออกมาเตื้อนะเจ้า อาจจะมีไหม้หน้อยนึ่ง แต่ว่ามันบ่ได้ทะลุเถิงเนื้อตังในนะเจ้า ตรงหั้นก็จะมีความหอมอีกอย่างนึ่งเหมือนกั๋นจ้ะ นี่ อันนี้คือก้นกระบอกตี้บ่หลุดออกมานะเจ้า หันก่อเจ้า สีดำๆ นั่นคือฮอยไม้ไผ่ตี้ตังนอกมันไหม้นะ แต่ว่ามันยังบ่ทะลุเถิงเนื้อตังในเตื้อค่ะ นี่ได้แล้ว หลามมะขามของเฮา บางคนก็จะฮ้องว่ากวนมะขามนะเจ้า ถ้ากวนมะขามนี่คือเอาใส่หม้อ แต่อันนี้เฮาใส่กระบอก เฮาก็เลยฮ้องว่าหลามมะขามจ้ะ ได้กิ๋นตั้งแต่ต๋อนเป๋นละอ่อนน้อยๆ แล้วนะ น้องบ่ได้กิ๋นเมินขนาดนักละ วันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยจับมาทำ แล้วก็ทำคลิปหื้อดูกั๋นนะเจ้า ฝากกดติดต๋าม กดซับสไครบ์หื้อจิมนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไป